ก่อนจะไปตลาดกันวันนี้นะครับ เราลองมาดู quest กันหน่อยนะฮะ quest เนี่ยผมสงสัยว่าทำไมเพื่อนทำเร็วมาก ปลดล็อกอันสุดท้ายกันได้เร็วมาก คืออันนี้นะครับ ปลดล็อกสุดท้ายที่เป็น Pirate Egg ปลดล็อกได้เร็วจริงๆ ผมสงสัยว่าดาวเนี่ยถ้าเกิดยิ่งปลดล็อกไปยิ่งใช้เยอะขึ้นหรือเปล่า อันแรกๆมันคือหนึ่งนะฮะ อ่ะปลดล็อกไป ผมมีหกอันหนึ่งเหมือนเดิม หนึ่งเหมือนเดิม อันนี้ยังไม่มีอะไร ของรางวัลยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่ เป็นน้ำยาเป็น gem หมดพอดี แสดงว่าไม่เพิ่มใช่ไหมสิบอัน ยังใช้หนึ่งดาวอยู่นะฮะ กว่าจะไปถึงหนึ่งร้อยนะครับ ต้องทำตามนี้ อ่ะ ลองไปทำดูก่อน พังกล่อง พังกล่อง พังกล่องไป ดูซิว่ามันง่ายหรือเปล่า เพราะรู้สึกว่าเพื่อนทำเร็วมาก คือถ้าเกิดทำได้เร็วเนี่ย เราสามารถเก็บตัว Pirate Egg เอาไปขายได้นะฮะ หลายสิบ billion เลยนะครับ เมื่อวานที่ซื้อมา ไอ้หกอัน มา หนึ่งดาวนะครับ อันนี้ดาวน้อย ดาวน้อยผ่อนนาน เรียบร้อยได้มาหนึ่งดาว อันต่อไปคือ Enroll ห้าเพชรใน daycare เราต้องใช้ daycare ใส่สัตว์เลี้ยงเข้าไปใน daycare โอ้โห โหบอร์ดมัน <laughs> โหบอร์ดมันแบบกระชากใจจริงๆ สีเข้ากับเจ้าไซอันมาก เออ คลิปคุณอากิเนเตอร์ที่ถ่ายเหล่าอสุรกายจากเกมอันนี้นะฮะ Rainbow Friends นะครับ อ่าไซแอนเนี่ยผมลืมเล่นเองลืมเองไซแอนเป็นผู้หญิง คุณอากิเนเตอร์ถามว่าเป็นผู้หญิงหรือเปล่า ผมตอบว่าไม่ แต่เป็นผู้หญิงเพิ่งเห็นมาจากคอมเมนต์นะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ทักท้วงมานะครับ <laughs> ผมลืมจริงๆ เล่นเองลืมเอง อ่าเดี๋ยวทำอันนี้เสร็จปุ๊บเราไป สามดาวดีกว่า มันได้เยอะกว่า อันนี้คือเก็บมา อ่าได้อันนี้ด้วยนะฮะ ได้เหรียญของอีเวนต์ด้วย Enroll ก็ใส่สัตว์เลี้ยงไปปกตินะครับห้าตัวไม่มีอะไรอันนี้ เดี๋ยวเราไปดูสัตว์เลี้ยง secret ไปดูตัวใหญ่ที่อยู่ใน Exclusive Egg อันใหม่กัน Sailor Egg กับ Pirate Egg นะฮะ ดูว่าราคาเท่าไหร่ เคลมหนึ่ง free gift ก็อันนี้นะฮะ ได้มาอีกหนึ่งดาว เปิดสัตว์เลี้ยงหนึ่งร้อยตัวจาก Pixel World มันก็ง่ายดีนะหนึ่งดาวแสดงว่าเราเลือกทำอันไหนก็ได้ ถ้าสองดาวหรือสามดาวมันก็จะยากขึ้นสามดาวนี่คือเป็นไปไม่ได้เลยตอนนี้เพราะว่า อ่าพ่อค้ามากี่โมงอะ มันแล้วแต่นะฮะ อาจจะต้องไปหาห้องที่มีพ่อค้า แล้วต้องซื้อด้วย อันนี้อาจจะยากไปหน่อย อ่าสองดาวแล้วกัน เราพังอันนี้ครับ พังตู้เซฟ อ้าว พูดถึงก็มาเลย เดี๋ยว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 ห้ามแย่ง ห้ามแย่ง ห้ามแย่ง <laughs> พูดปุ๊บมาปั๊บ อะไรจะขนาดนั้น เอาเลยนี่ ซื้อมาเลย ซื้อมาเลย กี่ตัว สามตัว อุ้ยหนึ่ง billion เลยเหรอ อ่ะ ซื้อเผื่อไปด้วย มีอันไหนต้องซื้ออีกไหม ไม่มีแล้ว ต่อไปพังหีบสมบัติพัง อ่า อันนี้นะครับ ตู้เซฟ เอ๊ะ หรือว่าวันนี้ดวงมา เปิดแพ็คดีไหม ไม่เอาอ่ะ เปิดมารอบหลังๆ คือไม่ค่อยได้อะไรเลย เค็มมาก เข้มเหลือเกินชีวิตนี้คุณเพสตัน อ่ะเราพัง อ่าพังตู้เซฟกับพังหีบสมบัตินะฮะตู้เซฟคืออันนี้ หีบสมบัติคืออันนี้ ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมนับใช่ไหม หีบสมบัติอ่านับครับโซนนี้ดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ หีบสมบัติกับตู้เซฟ ตู้เซฟ ตู้เซฟ ตู้เซฟมา อ่า ใช้เวลาพอสมควรเลยสามดาว อย่างนั้นเลือกเก็บดาวเดียวแล้วทำไปเรื่อยๆดีกว่าไหม มันน่าจะง่ายกว่านะ สามดาวใช้เวลานานมาก หีบสมบัติโซนนี้คืออันไหนเนี่ย มันไม่มี มีแต่ตู้เซฟอ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ หมุนจอ <laughs> ขี้เกียจเดิน หมุนจอไป ตรงนี้เร็วครับแป๊บเดียวเอง มันเป็นหีบสมบัติหมดเลยไง แป๊บเดียวแป๊บเดียว ส่วนตู้เซฟอ๋อ จริงๆตู้เซฟโซนนี้เยอะกว่าโซนเหมืองครับ ในเหมืองมีเยอะกว่าเยอะเลย โอเคได้มาสามดาวต่อไป ซื้อสัตว์เลี้ยงอีกแล้วเหรอ ไปยังอ่ะพ่อค้า พ่อค้าอย่าเพิ่งไปนะ ยังอยู่ยังอยู่ ซื้อหน่อยหนึ่ง สอง อ่ะฮะสาม <laughs> easy easy quest พังสามร้อยอ่ากล่องอีกแล้วนะฮะกล่องลังลังไม้ สามร้อยอันอ่ะตู้เซฟก่อน อ่าฮะมีไหมมีไหมอ้าวเพื่อนฟาร์มอยู่ อ่าโอเคโอเค ไปเปิดสัตว์เลี้ยงจาก Pixel World ดีกว่าตอนนี้ได้กี่ดาวแล้วสิบสองดาว สิบสองดาวแล้วโอ้แต่อีกไกลเลยครับกว่าถึงหนึ่งร้อย อืม อือฮึ หนึ่งดาว อ้าวสองดาว ใช้สองดาวเพิ่มขึ้น จากช่องที่เท่าไหร่ช่องที่สิบห้า สิบห้าไปสิบหกใช้สองดาวครับ แสดงว่ามันมีสามดาวอีกสี่ดาวอีกห้าดาวอีกแน่นอน ไม่ได้ใช้แค่ดาวเดียวทั้งหมดครับ มันยากขึ้น เพิ่มขึ้นโอ้แล้วคนที่ฟาร์มได้หนึ่งร้อยนี่คือ <laughs> นับถือเลย <laughs> สุดยอดจริงๆความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมาก hoverboard ด้วยแล้วก็ gem หก billion นะฮะอ่ะไม่ฟาร์มแล้ว ยากเหลือเกินไหนดูซิฉลาม มาหรือยัง นายอยู่ไหน ไททานิกเนี่ยเอาไว้ก่อนเลย ราคาขึ้นสูงมากจะสิบ trillion อยู่แล้วฉลามนี่ มีห้าร้อยยี่สิบตัวโอ้โหราคาสองร้อยหนึ่ง billion ถึงสองร้อยสี่สิบห้า billion ครับแต่ราคาหน้าตู้ผมว่าสามร้อยต่ำๆสามร้อย สามร้อยถึงห้าร้อย นี่คือฉลามนะครับ มีห้าร้อยกว่าตัว แต่ Exclusive Egg ที่เป็นฉลามเนี่ยผมว่ามีเยอะมากๆแสดงว่าคนเปิดได้น้อย โอกาส ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่าไททานิกเลยอะ ก็เวอร์เกินคุณเพชรสั้น สามร้อย สามร้อยพอดีเลย โอ้ย แพงแพง เดี๋ยวนะ มันมีร้านถูกกว่านี้ไหมอ่ะ เซิร์ฟนี้เท่าไหร่ เซิร์ฟนี้ <laughs> หนักกว่าเมื่อกี้อีก โอ้ย ราคาอันนี้ อันนี้ไม่ใช่ สีเหมือนกัน ห้าสิบเจ็ด billion ถูกกว่าเมื่อวาน เมื่อวานปาไปแปดสิบ ซื้อไปสามใบสี่ใบ มันก็มีโอกาสที่จะออกเป็นตัวใหญ่เพราะว่า <laughs> ตัวใหญ่ต้องมาแล้วจังหวะนี้ ห้าสิบเจ็ด billion อือเอาละเอาละเอาละเราต้องการความช่วยเหลือจากทุกคน ทุกคนมารวมพลังกัน กด อันนี้ เอ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้ก่อนดีกว่า เป็นการล้างเกลือ ช่วยกดหน่อยช่วยกดหน่อย คลิกคลิกคลิก อ่ะฮะ และต่อไปคืออันนี้ Pirate Egg เอาละอันนี้ของจริง อันนี้ของจริง โอ้เฮ้ย นกแก้ว โอ้หายไปกับตาห้าสิบ billion หนึ่งแต้มเอาสองแต้มออก เอาสามแต้มเข้าอ่าฮะ อืม มา ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ ราคาประมูล แปดสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยเก้า นะฮะ เราขายสัก หนึ่งร้อย ก็น่าจะมีคนซื้อนะ หนึ่งร้อย billion หนึ่งร้อย billion มา เซิร์ฟนี้ไม่ค่อยมี gem เปลี่ยนเซิร์ฟก่อน อันนี้เอ้ยสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบก็โอเคอยู่นะ ใกล้เคียงราคาประมูลสองร้อยห้าสิบ billion เจ้าฉลามเรียบร้อย ไหนมาดูสิ อืม นี่ สีเข้ากันมากเลยสีฟ้า ไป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 ห้องอื่น อันนี้หน่อย Pirate Pirate นี่นกแก้ว Parrot Pirate นะฮะ มีสี่สิบเอ็ดตัว มีไหมมีไหม สี่สิบเอ็ดตัวน้อยมากครับ มันต้องมีสิ นี่ไง ให้เดาว่าเท่าไหร่ โอ้ยเซิร์ฟเต็ม ต่ำๆหนึ่ง trillion อ่ะผมว่า มาแล้วแปดร้อย billion ถึงหนึ่ง trillion ประมาณนั้น เพราะว่ามีน้อยมากสี่สิบกว่าตัว แต่ก็ไม่น่าจะมีใครซื้อนะ เพราะว่ามัน มันก็ไม่ได้สวยอะไร มันคือนกแก้วตัวเดิม แต่งตัวเป็นตัวสลัด โอ้โหสอง trillion <laughs> ร้านพี่เขา <laughs> อันนี้น้องหมาชิบะเกมเมอร์ สองจุดเจ็ด trillion มีสามสิบสี่ตัว Parrot นะฮะเจ้านกแก้วสี่สิบเอ็ดตัว สองจุดเก้า trillion อันนี้คือเปิดที่ hardcore มีห้าร้อยห้าสิบห้าตัว เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า billion แล้วก็มี banana ด้วย โอ้โห ร้านนี้คือแบบ ร้านมหาเศรษฐี โอ้โห นี่จะสิบ trillion แล้วครับแอสตราโดมินัส โอ้โห ราคาแบบ ดุดันไม่เกรงใจใครเลย โอ้โห เห็นราคาแล้วเศร้า สองร้อย ห้าสิบห้า billion เจ้าฉลาม อือฮึ แล้วก็อันนี้ เก้าสิบแปด แล้วกัน เก้าสิบแปด billion โอเค เฮ้ย ซื้อแล้ว Machine Egg ขอบคุณครับ เก้าสิบแปด billion ไป ผมว่า ส่งขึ้นประมูลดีกว่า ตั้งราคาไว้สัก สองร้อย billion ราคาเริ่มต้น สองร้อย billion จะมีไหม <laughs> ไม่เคยส่งราคาประมูลแบบเยอะๆอย่างนี้มาก่อน ถ้าหนึ่ง gem เนี่ยคือมีมาอยู่แล้ว คนประมูล แต่ว่าเราจะขาดทุนแน่นอน แต่ถ้าเกิดราคาแบบนี้ สิบห้า วิ สิบสี่ ไม่มีจริงเหรอ อ่ามาแล้วคนแรก สองร้อย billion จะมีใครสู้ไหม สองร้อยสอง billion อ่า นี่นี่นี่มาสู้กันตอนท้าย สองร้อยสี่ billion ราคายังไม่เกิน สองร้อยหก billion สองร้อยสิบ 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 สองร้อยแปด มาแล้ว สองร้อยสิบ สองร้อยสิบ สองร้อยสิบห้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เขาขายกัน สองร้อยห้าสิบ เลยนะ สองร้อยสิบเจ็ด ดีมาก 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 มาอีก มาอีก สองร้อยยี่สิบ โอ้ thank you ราคายังไปได้อีก สองร้อยยี่สิบสี่ สู้ไหม สองร้อยสามสิบ ยังได้นะ สองร้อยสามสิบ ยังได้นะ โอ้โห เรียบร้อย สองร้อยยี่สิบสี่ นะฮะ เราได้มา สองร้อยยี่สิบสอง โดนหักไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเค จี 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 เพื่อน มันต้องลองดูหน่อย สัก อีกสักใบแล้วกันฮะ สุดท้าย หกสิบ billion อือฮึ ตรงนี้แหละ Parrot Parrot มาเหอะ นกแก้ว Parrot นกแก้วโจรสลัด มา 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 <laughs> Parrot <laughs> โอ้ โอเค อ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ